สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซี วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆของเราเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ ตอนนี้ใครที่รู้สึกเหนื่อยท้อแท้หรือว่าหดหู่ซึมเศร้าสิ้นหวังกับชีวิต วันนี้จะชวนมาเติมพลังงานกับไพ่กันนะคะว่าจักรวาลกำลังส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณ คราวนี้ไม่ได้ร้องขอจักรวาลนะ แต่ว่าเราจะบอกว่าเราสั่งให้จักรวาลทำตามอย่างที่เราขอ และขอให้สิ่งที่เราสั่งจักรวาลนั้น พลังแห่งจักรวาลมีได้ไม่จำกัดจงเป็นจริง ไม่ว่าเราจะต้องการสิ่งใดก็แล้วแต่ สิ่งสิ่งนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะเป็นของเราย่อมเป็นของเราเสมอนะคะ พร้อมรับของขวัญที่จะเซอร์ไพรส์จากจักรวาลหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกไพ่เลยค่ะ
พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก Justice The Emperor Queen of Swords และสุดท้ายนะคะได้เป็น The Chariot มาดูพลังงานของคุณกัน ตอนนี้ใครที่กำลังชั่งจิตชั่งใจหรือว่ามีตัวเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะทำอยู่หรือเปล่า บางคนมีโปรเจกต์หรือว่ามีงานหรือว่ามีการเดินทางที่อยากจะลองเดินทางไปเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังชั่งจิตชั่งใจอยู่ว่าจะทำดีไหมจะไปดีไหมจะทดลองดีไหมถามว่างานงานนั้นคุณชอบหรือว่าคุณสนใจไหมก็สนใจอยู่นะ แต่ว่าก็ยังลังเลมีความลังเลอยู่นิดนึง มาดูกันนะคะว่าทำไมถึงลังเลนะ เพราะว่าบางคนไม่กล้าที่จะเสี่ยงและบางคนต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งการที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อะไรที่เรายังไม่แน่ใจเราค้นหาข้อมูลให้แน่ใจก่อน แล้วค่อยลงมือทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ส่วนใครที่ศึกษาดีแล้วเนี่ยสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณหรือว่าหน้าที่การงานของคุณ และหรือไม่ก็ทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณตอนนี้มันมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง มีทางเลือกอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้คุณกำลังชั่งจิตชั่งใจจะทำดีหรือไม่ทำดี ยังไงก็ลองศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาสั่งจักรวาลกันนะคะว่า สั่งให้จักรวาลเนี่ยมอบของขวัญที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เพราะว่าพลังงานของจักรวาลมีได้ไม่จำกัด เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นคนหนึ่งที่จักรวาลก็รักคุณไม่ทอดทิ้งคุณนะคะ ตราบใดที่คุณยังรักษาพลังงานดีๆอยู่เนี่ยสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งสิ่งนั้นที่จักรวาลจะมอบให้คุณคือ ความเป็น The Star Ten of Swords Seven of Swords และก็ Six of Cups อ่ะมาดูกันนะคะว่าอะไรกันที่จักรวาลจะมอบเป็นของขวัญที่จะมาเซอร์ไพรส์ให้คุณนะคะบางคนต้องการที่จะมีชื่อเสียงในสายงานของตัวเองหรือว่าต้องการที่จะมีผู้คนยอมรับนับถือในสิ่งที่ตัวเองทำหรือบางคนทำผลงานมาเยอะแล้วแต่ว่าผลงานไม่เข้าตากรรมการสักทีขอให้ผลงานได้เข้าตากรรมการบ้างนะคะถึงเวลาแล้วค่ะที่ผลงานคุณจะโดดเด่นเข้าตากรรมการและ10ดาบขึ้นมาทำไมบอกเลยนะว่าอะไรที่มันจบไปแล้วในอดีตนะคะอดีตจบไปแล้วถ้าคุณต้องการพลังงานดีๆจากจักรวาลที่จักรวาลจะมอบให้คุณเนี่ยคุณต้องรักษาใจตัวเองนะอย่าเอาอดีตที่มันผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่จบแล้วคือจบนะคะถ้าจักรวาลจะมอบให้คุณเนี่ยถ้าใจคุณมันไม่เปิดรับเพราะว่ามีพลังงานที่มันไม่ดีอยู่เนี่ยจักรวาลก็ไม่สามารถให้อะไรคุณได้นะเพราะฉะนั้นใจคุณต้องเปิดรับนะคะมาดูกันว่าสิ่งที่จักรวาลจะมอบให้อีกนอกจากหน้าที่การงานที่โดดเด่นเป็นที่รักที่เคารพนับถือและก็เป็นที่ยอมรับของคนในสายงานและนอกจากนั้นใครที่มีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคนใกล้ชิดหรือว่าคนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานด้วยกันทุกๆวันเนี่ยบรรยากาศภายในบ้านหรือว่าบรรยากาศในที่ทำงานที่มันเคยอึมครึมมานานตอนนี้มันจะกลายเป็นบรรยากาศของความรักความสัมพันธ์ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะซึ่งถามว่าเป็นพลังงานที่ดีไหมแน่นอนค่ะเราได้อยู่ใกล้ใครแล้วมีความสุขหรือเขาได้อยู่ใกล้เราแล้วมีความสุขเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีที่แบบโชคดีมากๆเลยนะเมื่อใดก็ตามที่ความสุขมีเมื่อใดก็ตามที่เราอยู่กับใครอยู่สถานที่ใดแล้วมีความสุขเนี่ยเงินทองย่อมไหลมาเทมาไม่ว่าจะทำงานทำอะไรต่างๆก็ตามเนี่ย The Star ไม่ยากเลยอะไม่ว่าคุณจะทำสายงานอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณมีความสุขพลังงานณที่ตรงนั้นเป็นพลังงานที่ดีพร้อมรับสิ่งดีๆที่จักรวาลจะมอบให้คุณแล้ว The Star ของคุณจะไปไหนเสียล่ะคะเพราะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญแล้วก็เป็นพลังของจักรวาลที่มอบให้คุณคุณสั่งนะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะแล้วคุณจะได้รับนะเดี๋ยวมาดูกันไพ่ Oracle นางฟ้ามีอะไรจะให้กำลังใจคุณเพิ่มเติมนะคะ มาหนึ่งใบ Friendship เวลาที่เราอยู่กับใครหรือว่าอยู่กับสถานที่ใดแล้วทำให้เรามีความสุขใจได้อะไรที่เราเคยแบบเหมือนเราเคยทุกข์ใจแล้วเราไปอยู่กับคนคนนั้นอยู่กับสถานที่นั้นแล้วความทุกข์มันหายไปความสุขความผ่อนคลายมันเพิ่มขึ้นเนี่ยตรงนั้นแหละค่ะคือสถานที่คุณรับพลังงานดีๆเพราะฉะนั้นการที่คุณได้เพื่อนที่ดีหรือว่าได้สิ่งแวดล้อมได้สภาพแวดล้อมที่ดีเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆการเงินก็จะมาเมื่อความสุขของคุณมีและเมื่อใดก็ตามที่พลังจักรวาลพร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้คุณเนี่ยคุณก็พร้อมจะรับได้ทุกเมื่อและบางคนอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ที่มีพลังงานดีๆหรือว่าเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีได้เมื่อความสุขมาพลังงานต่างๆที่ดีก็จะตามมาเป็นเงาตามตัวนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณได้เจอเพื่อนดีๆเจอพลังงานดีๆแล้วก็เจอสิ่งแวดล้อมที่ดี และรวมถึงตัวคุณเองคุณก็เป็นพลังงานที่ดีด้วยเช่นกันนะคะเพื่อให้คนอื่นเขาได้รับพลังงานดีๆจากคุณเช่นกันนะนี่คือสิ่งที่ดีๆที่จักรวาลกำลังจะมอบให้คุณนะคะสั่งจักรวาลได้เลยขอให้มีความสุขเงินจงมาเงินจงมาขอให้คุณร่ำรวยและมีความสุขเร็วๆนี้นะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก The World มาใบแรกก็สมบูรณ์แบบเลยนะ Page of Cups Seven of Wands และก็ Devil มาดูกันว่าทำไม Devil ปิดท้าย ตอนนี้พลังงานของใครที่ต้องการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศหรือต่างแดนต่างภาษา หรือแม้การทำงานในโลกออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศ อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะติดต่อการค้าขายต่างประเทศกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะของคนที่กำลังจะเดินทางนะคะ สรุปนะไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะของการเดินทางของคุณนะคะ และส่วนใครที่ไม่ได้เดินทางจริงๆเนี่ยก็โอกาสที่ก็อย่างที่บอกว่าติดต่อโดยทางโลกออนไลน์กับคนต่างถิ่นต่างแดนไกลต่างประเทศต่างภาษากำลังดีนะคะและ Devil ขึ้นมาทำไมบอกได้เลยว่าให้ระวังนะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงในการผิดกฎหมายหรือว่าอะไรเทาๆแม้กระทั่งเรื่องของภาษีด้วยนะเพราะนั้นเช็คดูให้ดีนะคะกฎหมายภาษีหรือแม้กระทั่งการเขียนเอกสารเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ดูให้ดีนะคะช่วงนี้นะโดยเฉพาะภาษาที่อาจจะไม่ใช่ภาษาของเราเองเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจภาษาอันไหนหรือว่าไม่เข้าใจความหมายอะไรที่ชัดเจนค่อยๆดูดีๆนะคะให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราสั่งจักรวาลนะคะขอให้จักรวาลเนี่ยได้เซอร์ไพรส์ของขวัญที่จะเซอร์ไพรส์เราเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรลองตั้งจิตแล้วสั่งดูนะเดี๋ยวเรามาดูกัน Death <laughs> ขึ้นมาใบแรกก็ Death Queen of Cups Two of Swords แล้วก็ Ace of Swords มาดูกันนะของคุณนะจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันเคยผิดหวังเคยล้มเหลวเคยผิดพลาดสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นอดีตไปแล้วคุณกำลังจะได้เดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นก็อย่างที่บอกว่าบางคนนะได้เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศหรือแม้กระทั่งการติดต่อค้าขายทางโลกออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาแบบนี้ก็ได้เช่นกันให้ระวังก็อย่างที่บอกนะว่าเมื่อคุณระมัดระวังเรื่องของเอกสารคำมั่นสัญญาอะไรที่ต้องเซ็นกันเนี่ยให้ระวังตัวนี้ให้ดีนะอันนี้เป็นคำเตือนนะแต่ว่าสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับคืออะไรการเริ่มต้นใหม่สิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไปเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะได้รับรางวัลคุ้มค่าเหนื่อยและบางคนอาจจะเกินค่าเหนื่อยด้วยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเกินการรอคอยแหละใครที่รอคอยการประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เนี่ยอันนี้คุณจะได้รับนะคะ ขอให้คุณอธิษฐานดีๆแล้วอย่าลืมนะว่าพลังงานดีๆจะเข้ามาหาคุณได้ต่อเมื่อคุณก็มีพลังงานดีๆที่ดึงดูดกันเข้ามานะคะจักรวาลกำลังจะมอบสิ่งดีๆคุณแล้วเพราะนั้นรักษาพลังงานดีๆในใจเอาไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle นางฟ้ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม Friendship ได้เหมือนไพ่ใบเดียวกับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งเลยก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะมีการติดต่อค้าขายต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศต่างภาษาได้เพื่อนใหม่ด้วย ไพ่ใบนี้นะบางคนคนไหนที่โสดนะหรือว่าอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกลต่างภาษาได้เช่นกันนะหรือบอกว่าไม่ต้องการแฟนนะต้องการแค่เพื่อนกัลยาณมิตรคนคนนี้จะเข้ามาจากการเดินทางของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งเขาเป็นคนเดินทางมาแล้วคุณกับเขาได้เจอกันอันนี้ก็ใช่นะคะถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมเรื่องที่เซอร์ไพรส์เลยค่ะการที่เราได้เจอคนดีๆสักคนเนี่ยก็ไม่ใช่หากันง่ายๆนะ และคนดีๆสักคนหนึ่งที่จะไว้ใจได้ด้วยเนี่ยปรึกษาหารือได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณได้รับแล้วหรือว่าบางคนได้เจอกันแล้วเนี่ยขอให้คุณรักษามิตรภาพเอาไว้ให้ดีที่สุดนะคะเมื่อเจอเพื่อนดีๆสักคนสิ่งดีๆต่างๆก็จะตามมาเป็นเงาตามตัวนะคะคบเพื่อนดีเพื่อนก็จะแนะแนวทางที่ดีพาไปหาสิ่งดีๆในชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก Three of Wands มาถึงการหน้าที่การงาน เด่นมาก Two of Cups The World วันนี้ The World ขึ้นมาบ่อยนะ <laughs> Ace of Wands ตอนนี้บอกได้เลยว่าใครที่มีงานทำแล้วหรือใครที่รองานว่างงานตกงานตอนนี้นะโอกาสได้งานมีแบบเยอะๆเลยล่ะ 90% นะใครที่ว่างงานรองานตกงานนะคุณมีโอกาสที่จะได้งานแล้วเป็นงานที่ดีที่คุณถนัดและที่คุณแบบทำแล้วมันมีความสุขงานขอให้เลือกงานที่คุณมีความสุขนะคะ2ถ้วยขึ้นมาสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่นะการงานจะพาไปหาความรักความรักจะอยู่ในเนื้องานส่วนบางคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็อาจจะเจองานที่ตัวเองรักหรือว่าตามหางานแบบเนี้ยประเภทแบบเนี้ยที่มันเป็นชีวิตจิตใจคุณอะตามหามานานแล้วงานประเภทแบบนี้นะคะบางคนทำโดยที่ลืมวันเวลาไปเลยแหละเพราะมันคือความสุขของคุณนะพลังงานนะตอนนี้การงานรุ่งโรจน์มากใครที่เคยท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังพลังงานตรงนี้มันลบหายออกไปจากใจคุณแล้วนะแม้ว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่แต่จิตใจของคุณเนี่ยพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งนั้นจะไม่ได้เป็นงานอีกต่อไปมันจะทำให้เราลืมวันเวลาแล้วก็อินกับมันส่วนรายได้เนี่ยแน่นอนก็จะมาแบบเห็นสิ่งที่คุณทำไม่ได้ทำเพื่อเงินแต่เงินจะมาเกินความคาดหมายนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วพลังงานของคุณนะคะสั่งจักรวาลให้จักรวาลเนี่ยจงมอบของขวัญให้คุณอะไรที่จักรวาลจะมอบให้คุณเป็นเซอร์ไพรส์ให้คุณบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าว Ten of Pentacles เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่แบบว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณทำด้วยความรักทำแล้วมันอินอะกับสิ่งที่คุณทำอะ ไม่ได้ทำเพื่อเงินเนี่ย เมื่อมีความสุขการเงินมันมาเห็น มาจริงๆแหละเนี่ยโอ้โห Queen of Pentacles จริงด้วยเงินมาหลั่งไหลเลย Ace of Swords และสุดท้ายนะคะ Six of Swords อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเมื่อใดก็ตามสิ่งที่คุณทำนะไม่ได้ทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่จำเป็นต้องทำไม่ได้ทำเพราะความจำเป็นหรือว่าไม่ได้ทำเพราะว่าเรื่องเงินเป็นหลักเนี่ยแต่ทำเพราะว่ามันมีความสุขในการทำอย่างที่บอกนะว่าคุณดูสิว่าการเงินมันมาแบบเต็มๆเลยอ่ะบางคนชอบที่จะแก้ปัญหาให้คนอื่นหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นหรือว่าเพื่อนนะชอบมาหาคุณเพื่อที่จะแบบให้คุณให้กำลังใจเขาหน่อยหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนแล้วถามว่าคุณมีความสุขไหมคุณก็มีความสุขไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณมีความสุขแล้วการเงินขึ้นมาแบบเยอะมากเมื่อใดก็ตามนะที่คุณไม่ปิดกั้นพลังงานดีๆอย่าเอาอารมณ์หงุดหงิดขุ่นมัวมาปิดกั้นนะคะจักรวาลกำลังมอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะอย่างที่บอกว่าเงินขึ้นมาแบบ เห็นก้อนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยเพราะนั้นบอกไว้เลยนะคะว่าอย่าปิดกั้นพลังงานนะคะรักษาพลังงานดีๆรักษาอารมณ์ดีๆของคุณเอาไว้แล้วสิ่งดีๆแน่นอนกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะใกล้และใกล้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วไพ่ออราเคิลนางฟ้ามีอะไรอยากให้กำลังใจคุณเพิ่มเติม Purity อะไรที่คุณมีความกังวลหรือว่ามีความสงสัยในตัวเองเนี่ยศักยภาพของคุณเนี่ยบอกได้เลยนะว่าสามารถที่จะทำได้อย่ากังวลแล้วก็อย่าสงสัยในตัวเองเลยความสามารถของคุณมันมีเยอะมากกว่านั้นบางทีคุณต้องขุดบางสิ่งบางอย่างที่มันคุณซ่อนอยู่ข้างในตัวเองอ่ะขุดออกมานะแล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าอย่าปิดกั้นนะพลังงานดีๆที่จักรวาลกำลังจะส่งให้เนี่ยขอให้คุณเปิดรับนะคะเปิดรับแบบไหนก็คือรักษาอารมณ์ของคุณเอาไว้อย่าอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายขี้วีนขี้เหวี่ยงแบบนี้เท่ากับการปิดกั้นพลังงานดีๆที่จะเข้ามานะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองอย่างที่จักรวาลกำลังส่งให้แล้วแบมือรับนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขค่ะ